สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสเปนครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมปี 2568 นะครับนี่จะมีอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับณเวลาตี 3ตรงครับคู่มันครับเป็นไลกาสเปนครับโอซาซูน่าพบกับเรบันเต้ครับณเวลาตี 3ตรงครับคู่มันครับเป็นซาตารีครับโตริโนพบกับเอซีมิลานครับณเวลาตี 2:15 ครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
สำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 15 นะครับเจ้าหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านบรินิวสเตเดียมรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมนี้เจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันครับอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ครับต้องการชนะอย่างเร่งด่วนเพื่อเริ่มกระบวนการดิ้นรนหนีจากโซนตกชั้นกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องการ 3 คะแนนเพื่อขยับอันดับให้ขึ้นสู่พื้นที่การแข่งขันฟุตบอลยุโรปและเรียกความมั่นใจกลับคืนมาครับพอเจอกันทั้ง 2 ทีมเมื่อเดือนเมษายนปี 25 ครับทางวูล์ฟแฮมป์ตันบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงถิ่น1-0ครับภาพรวมเจอกัน 5 เกมหลังสุดทางฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันสามารถเก็บชนะได้ 2 เกมแมนยูเก็บชนะได้ 3 เกมครับซาเนียฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันครับโรเบิร์ตโอเว่นเอ็ดเวิร์ดครับกุนซือของวูล์ฟแฮมป์ตันเกมนี้เผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนหลายรายครับโดยไม่มีตัวของชูอัลวิกตอร์โกเมสเดชวาที่ติดโทษแบนครับขาดผู้เล่นบาดเจ็บยังไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนคือแมตต์โดเฮตี้แดเนียลเบนรีเคียนาฮูเฟ่และก็มาเชลนูเนซี่ครับทั้งหมดจะมาในระบบ 4-3-3 ครับในการใช้งานตัวของแจ็คสันทาชัวอังเดรแล้วก็ชองริชแนนเบลกาดครับในจะวางจอแกนสเตรนราเชนโทรูอาโรโคราเรแล้วก็จอห์นอาริอัสและสองเกมวันนี้ครับซาเดียฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูครับเกมนี้ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรับและแนวรุกครับโดยไม่มีตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เบนจามินเชสโกครับที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นนะครับอย่างไรก็ตามครับทั้งหมดจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับในการใช้งานตัวของเดียโก้ดารอตครับกาโรเฮนริกคาชมิโรเมสันเมาส์ไทเรลมาราเซียในราชวังบรูโน่เฟรนันเดสอามาเดียโรสับสุนชูอัลโจชัวเชลซีในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและสองเกมวันนี้ครับฟอร์มสุดนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันอันดับที่ 20 เกมล่าสุดวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์0-1ครับฟอร์มเกมสุดแพ้รวด6เกมเลยครับแพ้มา 8 เกมติดไม่ชนะใครมา 10 เกมเสียตู้ 10 เกมติดต่อกันเลยครับฟอร์มถือว่าอยู่ในช่วงหายนะเลยครับและกำลังเป็นทีมที่กำลังจะตกชั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 12 ครับเกมล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตัน1-1ครับฟอร์มเกมสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูได้ต่อเนื่อง 9 เกมจาก 10 เกมครับแต่เสียประตูต่อเนื่องมา 7 เกมแล้วครับเกมเยือนไม่แพ้ใครมา 4 เกมฟอร์มถือว่ายังไม่คงที่ครับแต่ยังถือว่ามีคุณภาพและแต้มเหนือกว่าชาวบ้านอย่างมากเลยในน้องเกมวันนี้ครับวูล์ฟแฮมป์ตันต้องการ 3 แต้มเพื่อจุดประกายความหวังในการหนีโซนตกชั้นอย่างยิ่งยวดเลยครับแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่การเสียประตูง่ายและการขาดผู้เล่นคนสำคัญทำให้งานหนักมากเกมนี้ครับพวกเขาจะเน้นเกมตั้งรับอย่างรัดกุมหวังพึ่งโอกาสสวนกลับเร็วโดยมีคีย์แมนในแดนหน้าอย่างจอร์แกนสเตรนราเชนเป็นตัวความหวังครับทางฝั่งแมนยูครับมีปัญหาเรื่องความคงเส้นคงวา แต่ต้องการ 3 แต้มเพื่อขยับอันดับการมาเยือนทีมที่ฟอร์มตกต่ำที่สุดในลีกถือเป็นโอกาสสำคัญครับคาดว่าปีศาจแดงจะครองบอลและพยายามใช้การประสานงานของบรูโน่ เฟร์นันเดสกับเมทูสคันฮาเพื่อเจาะแนวรับของเจ้าบ้านครับแม้ว่าแมนยูจะมีปัญหาเรื่องเกมรับที่เสียตัวง่ายแต่ด้วยความเหนือชั้นและคุณภาพผู้เล่นและฟอร์มการเล่นโดยรวมแล้วโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกมาคว้าชัยชนะมีสูงมากครับสกอร์ครับวูฟแฮมป์ตันแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-2ครับฟนครบต่อแมนยูครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างโอซาซูน่าพบกับเรบันเต้ครับลาลิกาสเปนรอบที่15ครับศึกชิงไหวชิงพริบของทั้งสองทีมท้ายตารางอย่างโรสโรคิรอสโอซาซูน่าเปิดบ้านและการมาเยือนของค้างคาวน้อยเลบันเต้ครับเกมนี้เจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าต้องการ3แต้มเพื่อดิ้นรนหนีโซนตกชั้นและสร้างความมั่นใจในบ้านส่วนเลบันเต้ครับจมอยู่ท้ายตารางสุดกู่เลยต้องการชนะเพื่อโอกาสในการรอดในลีกสูงสุดต่อไปครับผลงานเจอกันทั้ง2ทีมเดือนมีนาคมปี 22 ครับโดยโอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะเลบันเต้ได้3-1ครับหากนับเฉพาะภาพรวมเจอกัน6เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับโอซาซูน่าทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยครับโดยเก็บชนะไปได้3เกมเสมอ2และแพ้เพียง1ครับส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าครับเรโชริชีครับกุนซือของโอซาซูน่าเกมนี้ยังขาดผู้เล่นบาดเจ็บได้แก่อิเกเรเบนิโตวารองแตงโรซิเย่และก็เอริเก้บาจาครับทั้งหมดเนี่ยจะมาในระบบ4-2 ต่อ 3-1ครับในการใช้งานตัวของลูคัสตอโรมาเชสและก็มอยเชสโกเมสทำเกมครับโดยมี3แนวรุกสนับสนุนรูเบนกราเซียซานโตชไอมาโอรอชมูนอตวีครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นอันเตบูนิเมียและเราสองเกมวันนี้ครับส่วนที่ฝั่งเลบันเต้ครับยูเรียนกาเรโรครับนายใหญ่ของเลบันเต้เกมนี้เผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรับหลายคนครับได้แก่อันเดรสเดราเฟนเต้มาติอัสโรเมโนอูไนเอลเกซาบัตอูโดรวมไปถึงผู้เล่นแนวรุกอย่างคาร์ลอสเอสปิแล้วก็ปาโบมาติเนชอันเดรคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบ4-4-2ครับแบ่งการใช้งานตัวของโอราซากราสติเจอูไนเบรนเซดอร์อเรกาเคแล้วก็อาวาเรสซีครับส่วนคู่หน้าเป็นเคเอตายองแล้วก็โรเมโรไอและสองเกมนี้ครับฟอร์มสุดนะครับโอเชนาอันดับที่17เกมล่าสุดบุกไปชนะ CD เอโบรในรายการโกปาเดเร5-3ครับฟอร์ม6เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้2จุดที่น่าเป็นห่วงคือพวกเขาเสียประตูมา4เกมติดและเกมในบ้านไม่ชนะใครมา2เกมฟอร์มนี่ถือว่าต้องเร่งเก็บแต้มสำคัญอย่างหนักเพื่อความอยู่รอดในลีกครับเลบันเต้อันดับที่20ครับเกมล่าสุดเลบันเต้บุกไปชนะ CD CSR ในรายการโกปาเดเร1-0ครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะ2แพ้4พวกเขาประสบปัญหาอย่างหนักในลาลิก้าครับไม่ชนะใครมา7เกมจาก10เกมหลังสุดฟอร์มโดยถือว่าในลีกจะย่ำแย่และจมบ๊วยครับแต่การชนะในบอลถ้วยล่าสุดอาจจะเรียกความมั่นใจคืนมาได้บ้างในน้องเกมวันนี้ครับโอเชนาลงเล่นในบ้านท่ามกลางความกดดันที่ต้องดึงตัวเองออกจากโซนตกชั้นครับแม้ฟอร์มในบ้านช่วงหลังจะไม่ค่อยดีนักแต่การได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลจะเป็นแรงผลักดันสำคัญครับ key man สำคัญน่าจับตามองคืออันเตบูริเมียกองหน้าตัวหลักที่พร้อมจบสกอร์โอเชนาน่าจะเน้นเกมการเล่นที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ได้ต้นเกมครับเพื่อสร้างความได้เปรียบค่ะที่เลบันเต้ครับซึ่งกำลังจมอยู่ท้ายตารางมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายหลายตำแหน่งโดยเฉพาะแนวรับพวกเขาน่าจะเน้นเกมรัดกุมในแนวรับและอาศัยจังหวะโต้กลับเร็วโดยมีเคเอต้าอียองเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์แล้วก็ตามครับด้วยสถิติการเจอกันที่โอเชนาทำได้ดีกว่าเมื่อเล่นในบ้านและรวมไปถึงความได้เปรียบจากทีมที่กำลังพยายามหนีตายอย่างจริงจังทำให้เจ้าบ้านมีโอกาสสูงที่คว้าชัยไปได้ครับสกอร์แรกครับโอเชนาชนะเรบันเต้2-1ครับสนองต่อโอเชนาครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซรีอิตาลีครับระหว่างโตริโนพบกับเอซีมิลานครับศึกกัสโซเรียอิตาลีคู่ สำคัญประจำสัปดาห์ที่ 14 ครับกระทิงหินโตริโนเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับเกมนี้เจ้าบ้านอย่างโตริโนต้องการชนะอย่างยิ่งยวดเพื่อหยุดฟอร์มอันย่ำแย่ที่จะสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาหลายนัดค่ะที่เอซีมิลานครับรั้งอันดับที่ 2 ของตารางต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาตำแหน่งลุ้นแชมป์ต่อไปให้ได้ผลงานจากการเจอกันทั้ง 2 ทีมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 25 ครับโดยโตริโนเปิดบ้านชนะเอซีมิลานไป2-1ครับภาพรวมการพบกันในช่วงหลังถือว่ามีความสูสีครับโดย 6 เกมล่าสุดที่พบกันครับทั้ง 2 ทีมสลับกันชนะและก็เสมอไปฝ่ายละ 2 เกมครับซาเทียมฝั่งโตริโนครับมาโก บาโรนีกุนซือของโตริโนเกมนี้กำลังเผชิญกับปัญหาที่ไม่สู้ดีนักครับเนื่องจากฟอร์มตกอย่างต่อเนื่องเกมนี้ยังคงขาดผู้เล่นบาดเจ็บได้แก่บาทาซาปีแอร์กราบี้ชองฮัมซาราเฟียมาติอัสเปเรชฟิลิปมักวินสกี้รวมไปถึงแปลชูครับแล้วก็โจวานี่ชิโมเน่ครับที่มีอาการบาดเจ็บเช่นกันทั้งหมดจะมาในระบบ3-5-2 ครับแดนกลางใช้งานตัวของเซซาเร่กาซาเดคุมเกมร่วมกับคริสเตียนอัสลานีกวินดัสวินติสในรุ่นใช้งานตัวของนิโคล่าวราชิกประสานงานกับเชอดัมโดยมีดูบันซาปาต้าเป็นตัว standby ต่อไปครับเพราะในฝั่งเอซิมิลานกับมัชเมโนอาเรรีครับกุนซือของเอซิมิลานเกมนี้ไม่มีตัวของเซคารีอาเทเคมีซานดิอาโกชิมิเนชแล้วก็ยูซูฟโฟฟาน่าที่มีการบาดเจ็บอยู่คาดว่าอาเรรีจะจัดทัพที่ดีที่สุดลงสนามมาในระบบ3-5-2 ครับในการใช้งานตัวของอเล็กซิส ซาเมเกอร์กับเปรวิสเอซูบินยานเป็นวิงแบ็กครับโดยมีชเมลริชี่อาดอนยาชารีแล้วก็อันเดรสเลเบียสคุมจังหวะเกมในรู้ใช้งานตัวของรูเบนออฟตาชิกราฟาเอลเรอัลเป็นคู่หอกและลาสอเกมนี้ครับฟอร์มสุดนะครับโตริโนอันดับที่ 13 ครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เลเช่1-2ครับฟอร์มเกมสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 จุดที่น่ากังวลคือไม่ชนะใครมา 5 เกมติดแพ้มา 2 เกมติดฟอร์มโดยถือว่าอยู่ในช่วงที่วิกฤตและขาดความมั่นใจอย่างชัดเจนครับเอซีมิลานอันดับที่ 2 ครับเกมล่าสุดเอซีมิลานบุกไปแพ้ลาซิโอ0-1ครับในรายการโกปาอิตาเลียหากนับเฉพาะ 6 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 พวกเขาเพิ่งชนะในลีกมา 2 เกมติดเกมเยือนเอซีมิลานยังไม่แพ้คาเนเซียฤดูกาลนี้เลยครับชนะ 3 เสมอ 3 ฟอร์มโดยถือว่าแข็งแกร่งในลีกครับต้องการเก็บชนะเพื่อรักษาอันดับต่อไปครับในน้องเกมนี้ครับโตริโนแม้จะมีผลงานการเจอกันกับเอซีมิลานที่ดีในบ้านครับแต่ฟอร์มล่าสุดอยู่ในช่วงย่ำแย่และมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายต้องเน้นเกมรับอาศัยจังหวะสวนกลับเร็วจากความสามารถเฉพาะตัวของนิโคล่าวราชิกคาร์ดิเอซีมิลานครับมีคุณภาพผู้เล่นเหนือกว่ามากโดยเฉพาะในแนวรุกและมีราฟาเอลเรอัลเป็นกุญแจสำคัญครับแม้ว่าเอซีมิลานเพิ่งจะแพ้ในบอลถ้วยมาแต่พวกเขาต้องกู้ศรัทธาและรักษาเส้นทางการลุ้นแชมป์ทำให้เกมนี้ครับว่าเอซีมิลานได้เป็นฝ่ายครองบอลและเปิดเกมบุกเข้าใส่ตลอดทั้งเกมและด้วยความได้เปรียบทั้งขุมกำลังและที่ครบครันกว่าประกอบกับฟอร์มของเจ้าบ้านที่ย่ำแย่ทำให้โอกาสที่ปีศาจแดงดำจะบุกมาคว้าชัยชนะได้มีสูงมากครับสกอร์ได้ครับโตริโนแพ้เอซีมิลาน0-2ครับส่วนเขาต่อเอซีมิลานครับโอเคการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากวันนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม